โคตรตึง <laughs> โคตรตึง
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ลิงฟุกุไหม ไคซี โอเค
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
แสดงว่าคนที่สองเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับ อ้าวอาคังินายไปแล้วทำไงดีอะ <laughs> นายอาคังินายไปแล้วไม่ใช่ main center ด้วยว่ะคนที่สอง เราจะเป็นกำลังใจให้นายแล้วกันนะ อาคังินี่เป็นตัวที่แบบไม่มีใครแย่งเล่นอ่ะโดนฝ่ายตรงข้ามแย่งเล่น คืออะไร น้อยครั้งที่จะเจอมากๆนะ อะไรวะ ไม่ใช่เมนอ้าวงานเข้าดิสู้ๆ <laughs> แล้วมาบอกอะไรตอนนี้อ่ะ อ๋อไม่ใช่เมนแต่เต็มที่โอเคถ้ามีรูนโอเคนะครับผม เราเล่นจริงๆเราเล่น center ได้ไงถ้าไม่มี main เราก็เล่น center ได้ อันนี้เขาอยากจะเห็น ลิงสองคู่ ฟุกุดะนะครับแต่ว่าอีกคนไม่เอามานะเจอแกร่งที่7นะครับฮาเซกาวะนะครับ center ก็ที่7ของประเทศไทยแต่ว่าฮาเซนี่คือแกร่งที่7ของเซิร์ฟซีนะครับจัดไป เหมือนโดนดักตัดอาคังิไม่ใช่เขาไม่ได้ดักหรอกอาคังิเขาที่7ของประเทศไง ก็เลยเล่นนะ สู้เขาเจอฮาเซ แกร่ง7อาคังิที่7ของประเทศนะครับตอนนี้ตึงแน่นอนนะครับผมรอมันกันได้เลย พลาดแล้วเพราะว่าลิงเป็นทุกตำแหน่งยังไงล่ะ อะไรล่ะครับผม
また決めたぜ。
หล่อเท่ ไอ้เพื่อนชมสวยมากว่ะจัดไปตอนนี้เราอาจจะไม่โดนเพื่อนว่าแล้วอุ๊ยขอโทษ
バッチシ。
เพื่อนล้ม
もらった。
โดนไปเด้ ปาบอลให้เซนเตอร์เขาตื่นเต้นไปก่อนนะครับ เมื่อกี้จะยิงแล้วกลัวฮาเซตบ สวัสดีครับเดี๋ยวผมปิดมิยามาสึดีไหมแล้วเราสกุซ้อนฮาเซให้หน่อยนะครับ ดีไหม โอเคถ้าได้ยินก็ตามนี้นะครับผม เพื่อนน่าจะปิดลำโพงครับช่วงนี้ คน ด่ากันเยอะไปหน่อย วางใจ rebound ยังไงล่ะเพราะฉันก็ไม่ใช่เซนเตอร์แต่ว่าเป็นให้ทุกอย่างแล้ว
もらった。
ไม่ลงมิยามาสึนาย
リバウンド桜木。
ช่วยกันเพื่อนช่วยกัน
やるぞ。
โดนไปเด้ มันยิงเลยไม่มี quick ยิงถ้ามี quick ยิงอีกตัวนี้เป็น perfect เลยนะทำได้ทุกตำแหน่งแถมยิงไวด้วยนะครับ เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ โอ้เสียดายว่ะ โอ้สวยซากุ
絶対か。
เอ้ย โอ้โหอะไรของนายเนี่ย แล้วลงด้วยโอ้โหโดนตัดบอลเสียดายจัดเลยอะ โดนหน่อยครับโดนหน่อยครับ
どうだ、
มีคนล้มแล้วมาซ้อนอย่างนั้นเหรอ
また決めたぜ。
ข้างในก็โล่งอะเด้
海南が勝つ。
คัดเหรออุ้ยไม่โดนโซยัดแล้วด้วย
そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
ซากุสดจัดว่ะ rebound ด้วยรัวไม่ใช่ main ด้วยนะครับเฮ้ยมากิเอาไป10คะแนนเต็ม
面白い。
โคตรเฟี้ยวเลี้ยงเข้ามายิงโล่งเฉย เวรกรรม ไปขวางเพื่อนอ่ะเราอ่ะ จัดไปดิ เมื่อกี้ถ้าเราไม่ขวางเพื่อนมากี่ไปตบทันนะครับ ดัน steal แล้วตัวไปขวางพอดี อุ้ย โอ้ย แสกหน้าลงเฉย สู้ครับเพื่อน โคตรไกล กูอยากไปช่วย rebound อ่ะกลัวโดนสามอีกรอบ เอ้า พลาดแล้ว เนี่ยอยากไปช่วย rebound เพราะเราพอ rebound ได้นะครับ โดนไปเด้โดนไปเด้เอาว่ะ
また決めたぜ。
พี่ทำวันนี้พิวเกินมันต้องพัฒนาจากที่เราเจ็บมาเยอะ เพื่อนขอโทษ เซนเตอร์เขาถอยเข้าในสกุไปการเซนเตอร์นะ เรามองไม่ทันจริงนะครับ โดนแล้วว่ะอุ้ย เต็มมือเลยว่ะ สวยซากุนายเอา MVP ไปเลยตาเนี้ยไม่ใช่ main แต่เล่นสดจัด
任せてくれ。
อุ้ยตบติดกำแพงเลยว่ะสวย
やるぞ。
โดนว่ะ ว้าวโคตรตึง โคตรตึง เพื่อนเรานิสัยดีจังเลย
海南が勝
คัดคัดเหรอคัดคัดเหรอ โดนเด้ นี่ไงล่ะโดนไปเด้รักไก่ว่ะนำ5แต้มนะครับเกมนี้30วิน่าจะเสร็จแล้วข้างเขาไม่มี PG นะครับเราจะถือบอลนานได้ แต่ถ้าโดนแบบนี้เราก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ เจอคนดวงดียังไงล่ะ แสกหน้าได้แต้มอ่ะโหล เวรกรรม ว้าย
これが王者の実力だ。
สวยเพื่อน จะยิงสักหน่อย <laughs> ใกล้เกินไปบอลเด้งแรงอีกไปยิงไม่ลง อ้าวไม่ได้ว่ะ
全国制覇。
สวยครับ เสร็จแล้วว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ ไปแล้วไปแล้วนะครับผมนี่ไง <laughs> ไปแล้วนะครับผมเสร็จแล้ว อยากเล่นด้วยครับพี่กดศึกสุดยอดอยู่อ่ะเมดูซ่าพี่กลัวพรุ่งนี้ไม่ว่างเล่นไงพี่จะปั๊มแต้มไว้อ่ะ กลัวไม่ติด1 ใน 200อะดิ เมดูซ่าชิลอยู่แล้วใช่ไหมเมดูซ่าศึกสุดยอด แต้มเยอะแล้วนี่